มาจัดให้อีกแล้วครับผมวัยรุ่นมักเชฟวัยรุ่นมักมวนครับผมจัดให้น้ำเงินซิ่งกับขาวใสบริสุทธิ์ครับผมรอรอรถบ้านเดิมๆสภาพป้ายแดงไม่หน่อยๆสามหมื่นโลสองหมื่นโลชมครับพี่น้องครับผมเบิ่งจากขั้นแรกเลยนี่หน้าเดิมเครื่องเดิมครับหัวนงหัวนอกมาร์ก อาร์คช็อคแต้มสีเดิมหมดความสวยความเดิมสวยกิบเลยสวยอีหลีสวยโพดสวยโพสวยบักโง่สวยบักแตงสวยบักฟักบักแฟงบักหอยเชอรี่เออสวยอีหลีนี่พอได้ต้มเอากูเริ่มเปิดร้อยจะเข้า แม่งเอ้ยสวยสวยรถบ้านน้ำเดิมเลยครับผมสภาพน้องๆป้ายแดงครับผมอันนี้เป็นแม็กใบพัดอันนู้นแม็กพีอีบางรายลายอยากได้แม็กหยังแจ้งเสียมาโลดเดี๋ยวจัดให้ครับผมเลือกมาอยากได้หยังบางทีเครื่องนิ่งๆมาช็อกหัวนงหัวน็อตเดิมหมดครับพี่น้องครับผมยางเลยนี่อันนั้นสามหมื่นอันนี้สองหมื่นครับจัดส่งให้เรียบร้อยรอๆภายนงภายในเดิมหมดคือกันครับผมตัวท็อปคือกันครับพี่น้องอ้าวงวดผ่อน สี่พันเก้าร้อย บาทครับผมปีแรกนะครับปีแรกกระบะไลเนอร์เดิมๆครับผมปีถัดไปนะครับงวดผ่อน แปดพัน บาทเอ้ยประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทครับผม เอฟ ซี มัก เอฟ ซี ชอบทักเข้ามาโลดเบิงสีที่มักเบิงสีที่ชอบเจ้าอยากได้ขั้นไหนทักหาเสี่ยยะเดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ฟรีดาวฟรีจองบัตรประชาชนใบเดียวจบศูนย์บาทฟรีจัดฟรีโอนฟรีภาษีฟรีพรบส่งฟรีทั่วไทยครับ จัดให้วัยรุ่นมักเชฟห้ามพลาดครับผมกับสองขั้นรอๆนี่ครับผมมักพิมพ์คำว่าชอบพิมพ์คำว่าสุดพิมพ์คำว่าแจ๋วมากเสี่ยยะสิแจกเสื้อ เอฟ ซี แฟนเพจไปให้เด้อครับผมแจ๋ว